รุนแรงต่อผู้หญิงในฟินแลนด์เป็นที่น่าตกใจมากเมื่อเปรียบเทียบกับนานาชาติมาว่าถูกทำร้ายร่างกายบอบช้ำมากๆเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นสามีของเพื่อนเนี่ยได้ต่อยใบหน้าและหัวจนสลบเลือดอาบ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกันกับทรายอีกแล้วนะคะในช่อง whitesand002 นี้กันอีกเช่นเคยว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองสตรีและเด็กกันนะคะแล้วก็การทำร้ายร่างกายในครอบครัวหรือว่าการใช้ความรุนแรงในครอบครัวนะคะรุ่นพี่คนหนึ่งนะคะที่ติดตามทรายในช่อง YouTube เขาได้มาคอมเมนต์ว่าตอนนี้เนี่ยได้เจอปัญหาแบบนี้นะมีคนรู้จักอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์นะคะก็อยากจะรู้เกี่ยวกับกฎหมายการคุ้มครองสตรีแล้วก็เด็กผู้หญิงเราจะมาแชร์ความรู้พวกนี้ไปด้วยกันนะคะก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนี้ขอขอบพระคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกคนเลยนะคะที่เข้ามากดติดตามกันดีใจมากๆเลยนะคะแค่มีคนมาคอมเมนต์มีคนมากดไลค์เนี่ยทรายก็รู้สึกแบบมีกำลังใจทำคลิปมากขึ้นแล้วนะคะคนที่เพิ่งมา follow กันใหม่เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้นะทรายเนี่ยจะกดติดตามกลับไปนะจ๊ะเพื่อไม่เสียเวลานะคะเราก็จะมาแชร์เรื่องราวมีรุ่นพี่ใน YouTube ท่านหนึ่งเนี่ยเขาได้คอมเมนต์เอาไว้นะคะอยากให้ทรายทำเกี่ยวกับ กฎหมายพวกนี้หน่อยได้ส่งข้อความมาแบบนี้เราจะอ่านให้ฟังนะคะเขาบอกว่า อยากให้ทรายทำคลิปพูดเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองสตรีและเด็กๆของประเทศฟินแลนด์บ้างพอดีวันนี้มีเพื่อนที่ย้ายไปอยู่ฟินแลนด์กับสามีคนจุดๆๆได้ปีกว่าแล้วได้ส่งข้อความมาเล่าเหตุการณ์แล้วก็ส่งรูปมาว่าถูกทำร้ายร่างกายบอบช้ำมากๆเขาอยู่ในระหว่างรอหย่ากันทุกวันศุกร์ทางเพื่อนของพี่เขาเนี่ยได้ไปรับลูกทุกอาทิตย์เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นสามีของเพื่อนเนี่ยได้ต่อยใบหน้าและหัวจนสลบเลือดอาบมีลูกชายประมาณ5 ขวบเนี่ยได้เห็นเหตุการณ์ว่าพ่อเนี่ยทำร้ายแม่แล้วก็หนีออกมาได้มีเพื่อนบ้านมาช่วยเอาไว้ได้นะคะโอ้เดชะบุญ ก็เลยรู้สึก เป็นห่วงเพื่อนเขานะคะก็จะส่งกำลังใจทั้งสองคนเลยนะคะให้ออกมาจากตรงนั้นให้ได้ในเร็ววันที่สุดนะคะ ในปี 2023 ที่ผ่านมานั้นเนี่ยเขายกให้ฟินแลนด์เป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับผู้หญิงและเด็กนั่นเองนะคะในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานี้นะคะก็มีผู้หญิง 146,000 กว่ารายเนี่ยได้เจอความสัมพันธ์ทางจิตใจแล้วก็ทางกายด้วยนั่นเองฟินแลนด์ยังเป็นอีกหนึ่งประเทศที่อันตรายในสหภาพยุโรปสำหรับเด็กผู้หญิงแล้วก็สตรีนั่นเองความรุนแรงต่อผู้หญิงในฟินแลนด์เป็นที่น่าตกใจมากเลยนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับนานาชาติ เขาบอกว่าทุกปีเนี่ยมีความรุนแรงในครอบครัวนะคะและความสัมพันธ์ใกล้ชิดประมาณ 10,000 กรณีนะคะที่ถูกแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจถือว่าเยอะมากเลยนะคะต่อปีนะมีผู้หญิงประมาณ 50,000 คนในฟินแลนด์นะคะที่ตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงทางเพศนะการศึกษาผู้เคราะห์ร้ายระดับประเทศพบว่าเด็กหญิงและผู้มีเพศที่ไม่แน่นอนประสบกับความรุนแรงในครอบครัวความรุนแรงทางเพศมากกว่าเด็กชายอย่างชัดเจนกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนทำผิดเนี่ยต้องได้รับโทษอะไรบ้างนะคะ แล้วกฎหมายเขาบอกว่าอย่างไรบ้าง ขออภัยนะคะ ถ้าเกิดว่าทรายดูในแท็บเล็ตกฎหมายเขาบอกว่า ผู้ใดทำร้ายร่างกายผู้อื่น หรือแม้จะไม่ได้ทำร้ายร่างกายทำให้สุขภาพของผู้อื่นได้รับความเสียหาย ก่อให้เกิดความเจ็บปวด หรือทำให้ผู้อื่นหมดสติ อยู่ในสภาพอื่นที่คล้ายคลึงกัน จะต้องถูกลงโทษฐานทำร้ายร่างกายด้วยการปรับหรือจำคุกไม่เกิน 2 ปีนะคะ ความพยายามในการทำร้ายร่างกายถือว่ามีความผิดเช่นกัน การกระทำที่ทำให้จิตใจของผู้อื่นได้รับความเสียหาย เช่นการกลั่นแกล้งในโรงเรียน หรือทำงานก็สามารถถือว่าเป็นการทำร้ายร่างกายด้วยเช่นกันสำหรับคนที่กำลังเจอเหตุการณ์พวกนี้อยู่แล้วอยากจะติดต่อใครได้บ้าง ก็จะมี 112 นะคะ 112 เนี่ยก็จะเป็นเบอร์ตำรวจนะคะ เบอร์ฉุกเฉินนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกาย การตาย เกิดฆาตกรรมอะไรกันเกิดขึ้นเนี่ยคุณสามารถติดต่อตำรวจไปได้เลยนะคะ เขาก็จะถามว่ากรณีอะไร แล้วก็จะมีแอปพลิเคชันใน Apple Store ด้วยนะทรายเองเนี่ยก็มีในโทรศัพท์เช่นกัน เพราะว่ามันง่ายมากๆ แล้วก็เขาจะได้รู้location ของเราได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ก็เป็น Nollalinja นะคะ Nollalinja เนี่ยเป็นสายด่วน เขาก็จะมีหลากหลายภาษาด้วยนะ แล้วก็จะมีการตอบแชทด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักชั่วคราวหรือว่า Turvakoti นะคะ คุณสามารถติดต่อไปเบอร์นี้ได้เลยนะคะ Naisten Linja นะคะ Naisten Linja เนี่ยเป็นสายด่วนสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะเอาละค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขออภัยนะคะ ถ้าเกิดว่าทรายต้องดูเป็นบางช่วงนะคะ แล้วก็อยากจะให้กำลังใจคนที่กำลังเจอเรื่องราวพวกนี้นะ แล้วก็รีบออกมาเถอะค่ะ รีบออกมาจากตรงนั้นโดยด่วนนะคะ เพราะว่าการที่โดนบั่นทอนจิตใจแล้วก็การทำร้ายร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นหลาย ๆ อย่างคำพูดนะคะ มันทำให้ตัวเองชินกับการที่ถูกทำร้ายจิตใจ แล้วก็การบั่นทอนจิตใจเลยนะคะ เพราะว่ารักตัวเองให้มากที่สุดนะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่รักเราเนี่ยก็ออกมาจากตรงนั้นเถอะค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์อย่าลืมแชร์กันออกไปด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่อุตส่าห์เข้ามาดูกันจนจบ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ Kiitos hei hei.